ครั้งแรกกับการมานอนที่โรงแรมในมหาลัยทักษิณตรงพัทลุง โรงแรมเนี่ยชื่อว่าโรงแรมทักษิณา มีคาเฟ่อยู่ข้างหน้าด้วยคาเฟ่ของหน้าโรงแรมนะครับ
คา
เป็นคาเฟ่ที่แบบดูน่านั่งเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือสบายตางั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมภายในห้องพักกันนะครับ
งั้น
ว่าภายในมีอะไรกันบ้าง สังเกตว่าห้องพักอ่ะใหญ่โตมีเตียง แล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครันเลย ซึ่งห้องพักของโรงแรมนี้นะครับเขาเองก็จะปูพรมทั้งห้องเลยนะครับเป็นพรมสีฟ้าการจัดตกแต่ง
การ
built-in อะไรภายในก็ดูดีเลย ที่สำคัญตรงระเบียงของห้องพักนี้นะครับ ตื่นเช้ามาโอ้โหบรรยากาศดีมากเต็มไปด้วยแบบหุบเขาเขียวขจี แล้วก็อาคารอะไรที่แบบเด็กๆเขาเดินทางกันไปเรียนตอนเช้า ระหว่างนั้นสาระลีฟเองก็นั่งชมบรรยากาศไป แล้วก็นั่งกินกาแฟไปโอ้โห ฟินสุดๆเลยกับบรรยากาศแบบนี้ ส่วนเตียงนอนนะครับสาระลีฟเองก็ได้เป็นเตียงคู่สังเกตว่าเตียงอ่ะมีขนาดใหญ่แล้วก็นุ่มสบายมากทีวีอะไรก็เพียบพร้อมอุปกรณ์ทำกาแฟอะไรก็มีให้ครบครันงั้นเดี๋ยวสาระลีฟจะพาทุกคนมาชมภายในห้องน้ำละกันนะครับ
ที่ งั้น
ว่าภายในห้องน้ำเป็นยังไงกันห้องน้ำของสถานที่พักก็ดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับ
ห้อง
ทั้งแบบชักโครกอะไรซึ่งโซนที่ใช้ในการอาบน้ำนะครับเขาเองก็จะเอาผ้าม่านกันไว้
ซึ่ง
เราเองก็แค่เปิดออกมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำตรงนี้เลยที่ดูภายในห้องน้ำนะครับ
จาก
ห้องน้ำก็ไม่ได้ดูเก่าเลยยังดูใหม่มาก ถ้างั้นเดี๋ยวเราเองก็เดินลงมาข้างล่างกันนะครับ เพื่อที่จะมารับประทานอาหารเช้าเองก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารภายในนะครับ
นี้
ซึ่งเราก็จะได้บัตรในการรับประทานอาหารเราเองก็แค่เอามายื่นตรงนี้เลยครับ